สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บอ่าสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับที่นี่ร้าน
ค่ะ
Thunderbike นนทบุรีนะครับ
ค่ะ
อ่าฮะวันนี้เราจะพามาชมนะครับรถตระกูล Honda นะครับตระกูล ซี บี หกห้าศูนย์นะครับ
ค่ะ อันนี้คัดกันมาจุกๆเลยนะคะพี่ต้อม
อ่า ใช่เลยครับสภาพสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
อ่า ค่ะแอบกระซิบโปรโมชั่นนิดนึงค่ะ
อ่าตอนนี้นะครับค่าจัดไฟแนนซ์เราให้ฟรีนะครับผมค่าดำเนินการใช่ครับส่งรถให้ฟรีด้วยนะครับ
ต่อเนื่องเลยเนาะ อืม อ่า เรามีดูแลหลังการขายให้พร้อมนะคะ
อ่า ใช่ครับผม
อ่ะ ไม่ลีลาค่ะพี่ต้อมเดี๋ยวให้ชมคันแรกเลย
อ้าว ไปดูกันเลยนะครับ มาดู ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ คันแรกกันเลยนะครับ สีแดงนะครับ สีแดงแรงฤทธิ์เลยนะฮะ คันนี้จดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วิ่งมาเพียง สองพัน โลนะครับ เราเปิดราคาที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ก็มีของแต่งสวยๆเลยนะครับ มีชิลแต่งนะครับ มีอุดกระจกแต่งหล่อๆเลยนะครับ นี่เลยตัวรถสีแดงดำนะครับ ยาง อ่า จานหน้าสภาพใช้น้อยนะฮะ สองพัน โลแท้ๆนะครับ อ่า ตัว ตัวด้านเครื่องบ้างนะครับ อันนี้ไม่มีรอยล้มไม่มีเลย ไม่มีล้มแปะเลยนะครับ มีชุดกันล้มแต่งมาให้ด้วยนะฮะ อ่า แล้วก็มีชุดท่อแต่งนะครับ ทรงอะคาปวิก ทรงปลายดาบหล่อๆไปเลยนะครับ
มาดูคันถัดมาค่ะ ยังอยู่ในคลาส ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ รถคันนี้อย่างที่เห็นจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสาม เลยค่ะ ใหม่ล่าสุด สองพัน กิโลเมตรแท้ๆนะคะ ราคาเราเปิดอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าสภาพนี้นี่ กระจงกระจกแต่งมาเรียบร้อยแล้ว ชุดหน้าสภาพสวยๆ สภาพยางค่ะ ลูกค้าใหม่มากๆ สองพัน กิโลเท่านั้น มีกาดหม้อน้ำแต่งมาเรียบร้อยค่ะ ลูกค้าหล่อๆเลย รอบเครื่องรอบคันเป็นสีแดงดำนะคะมีกันล้มนะคะ ครอบเครื่องเป็นคาร์บอนมาแล้วด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะลูกค้าได้ท่อแต่งอาคาไปพร้อมๆด้วยนะคะ ท้ายแต่งท้ายสั้นแต่งแบบเต็มระบบไปเลย ท่านใดชอบตามหาเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ
อ่ะครับ เดี๋ยวเรามาต่อ ที่ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ อีกคันเลยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นปีรถ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เลขไมล์ยังไม่ถึง แปดพัน โลครับ คันนี้ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผม ตัวนี้จะมีก้านเบรกก้านคลัตช์แต่งมาให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ที่อุดกระจกแต่งนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับกาดหม้อน้ำให้ด้วยนะครับผม อ่า สภาพสวยครับ ชุดสีแทบไม่มีรอยครับ ตัวนี้มีกันล้มข้างมาให้ครับ มาพร้อมกับท่อไดโวนะครับผม แล้วก็ท้ายสั้นแต่งครับ สภาพสวยครับผม อ่า
มาดูกันต่อครับ คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อีกเช่นกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ มาดูกันเลย คันนี้วิ่งมา สี่พัน กิโลครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สภาพสวยมีชิวหน้าแต่งนะครับ อ่า มาดูกันต่อครับ อ่า คันนี้นะครับ เป็นยางเดิมโรงงานนะครับ จานเบรกหน้าสภาพใช้น้อยนะครับ สี่พัน โลเท่านั้นนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับ แคงเครื่องเดิมทั้งคันเลยนะครับ อ่า มาพร้อมกับชุดท่อแต่งนะครับ เป็นท่อแต่ง Burnout ไทเทเนียมนะครับ หล่อๆเลยครับคันนี้ ใหม่กริปนะครับ เหมือนสภาพป้ายแดงเลยนะครับ สนใจสอบถามได้เลยนะครับ
มาดูคันถัดมาค่ะ ลูกค้ายังอยู่ในคลาส ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะคะ โอ้โห บอกเลยว่าคันนี้แรปสติกเกอร์แต่งทั้งคันเลยค่ะ แล้วคันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า ราคาเราเปิดจำหน่ายเพียง สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีให้ฟรีดาวน์เลยค่ะ ลูกค้ามีชิลแต่งกระจกแต่งมาเรียบร้อยนะคะ สภาพสวยๆเลย สภาพยางค่ะ สภาพนี้วิ่งมา หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตรแท้นะคะ ไดกาดหม้อน้ำแต่งมาเรียบร้อยค่ะ ลูกค้านะคะ ติดแต่งกันล้มมาให้ครบเลยนะคะ ที่สำคัญคันนี้เป็นท่อแต่ง N Spec ค่ะ ลูกค้า ท้ายสั้นทรงสปอร์ตมาเรียบร้อยหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ชอบถูกใจ capture หน้าจอได้เลยค่ะ
อ่าครับ เดี๋ยวเรามาต่อที่ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ อีกคันนะครับผม คันนี้เป็นจดปี สองพันสิบเก้า ครับ คันนี้เลขไมล์ยังไม่ถึง สองหมื่นสองพัน โลครับ ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผม ตัวนี้ของแต่งก็จะมีชิวหน้าแต่งมาให้นะครับผม อ่า กาดหม้อน้ำนะครับ ติดมาให้พร้อมครับ สภาพสีแทบไม่มีรอยขีดข่วนครับผม ตัวนี้ก็จะมีครอบท้ายนะครับ ตูดมดแต่งมาให้พร้อมครับผม มาพร้อมท่อเบิร์นเอาท์เลยครับผม ท้ายสั้นแต่งครับผม บังโคลนหลังคาร์บอนให้ครับ แล้วก็เป็นชุดเกียร์โยงนะครับผม แล้วก็คันนี้มี quick shift มาให้ด้วยนะครับผม
อ่ะมาดูกันต่อครับกับตัว Naked บ้างนะครับ ตัวนี้เป็น ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ ตัวไฟกลมนะครับ อ่าคันนี้เป็นรถโฉมปี สองพันสิบเก้า นะครับ วิ่งมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้สีแดงเดิมนะครับ สภาพสวยมีมือคลัตช์มือเบรกแต่งปลายกระจกทรงกลมนะฮะ มาดูด้านล่างกันบ้างครับ ตัวนี้มีชุดกาดหม้อน้ำแต่งนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุเลขไมล์แท้นะครับ มีท่อแต่งนะครับ อ่า เป็นทรงไดโวนะฮะ ใครสนใจสอบถามได้เลยนะครับ
มาดูคันถัดมาค่ะลูกค้าสำหรับ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ คันนี้นะคะ รอบเครื่องรอบคันเป็นสีดำนะคะรถคันนี้นะคะจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ราคาเปิดจำหน่ายที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้า คันนี้สภาพสวยๆ กระจกแต่งทรงกลมสวยๆเลยค่ะลูกค้า ชุดหน้าค่ะ สภาพสวยๆเลยนะคะ คันนี้มี นี่สภาพยางเราให้กันตามนี้นะคะ ลูกค้ามีการหม้อน้ำมาให้ครบเลยรอบเครื่องสภาพสวยนะคะ ลูกค้าท่อแต่งทรงไดโวไปด้วยนะคะคันนี้ยังมีท้ายสั้นแต่งนะคะ ลูกค้าสามารถพับเก็บได้นะคะ ชอบถูกใจ capture ได้เลยนะคะ
อ่าครับ มาต่อที่ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ อีกคันครับผม ตัวนี้จะเป็นรถจดปี สองพันยี่สิบ ครับ คันนี้เลขไมล์ยังไม่ถึง สามหมื่นหกพัน โล ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับผม อ่า ตัวนี้สภาพสวยโรงงานมาเลยครับ ตัวนี้มาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำครับผม อ่า ชุดบังโคลนหน้ายางยังสวยๆครับ ตัวถังตัวเครื่องแทบไม่มีรอยขีดข่วนครับผม ตัวนี้มาพร้อมกับท่อ เอส ซี ให้นะครับผม แล้วก็ท้ายสั้นแต่งนะครับ สภาพสวยๆเลยครับผม
มาดูคันสุดท้ายกันเลยนะครับ คันนี้ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ แต่งสไตล์ touring เลยนะครับ สีดำ คันนี้เป็นรถปีโฉม สองพันยี่สิบ นะครับ วิ่งมา หนึ่งหมื่นสองพัน โลนะครับ ราคาเราเปิดที่ สองแสนเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันเลยนะครับ มาดูกันก่อนด้านบนนะฮะ เรามีชุดชิลหน้านะครับ แล้วก็กันสะบัดจาก วาย เอส เอส นะครับ อ่ามาดูกันก่อนครับ แล้วก็มีชุดแต่งคาร์บอนนะครับ กาดถังนะฮะ ฝาถังกาดบอนกาดถังน้ำมันนะฮะ แล้วก็บังโคลนหน้าเป็น Kevlar มาเลยนะครับ กาดหม้อน้ำมีมาให้ครบเลยนะครับ มีชุดกันล้มกันแข้งนะครับ และตัวครอบเฟรมรถนะครับ เป็นคาร์บอนนะครับ แล้วก็ชุด undertail นะฮะ ที่สำคัญนี้มาพร้อมกับท่อแต่งหล่อๆเลยท่อไตฟอร์สอ่ะ ทอสเรซซิ่งนะครับ เป็นไทเทเนียมนะครับ แล้วก็มีชุดกล่องหลังให้อีกหนึ่งใบด้วยนะครับ พร้อมเดินทางไกลได้เลยนะฮะ
โอ้โห บอกเลยว่าคัดกันมาจุกๆเลยนะคะพี่ตั้มบอก
ใช่ครับมาสภาพตอนนี้สวยมากแต่ละคันนะฮะ
ใช่ของแต่งก็แน่นเต็มทั้งคันทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ฝากโปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลูกค้าสำหรับเดือนนี้นะ
อ่าครับผม
เรายังฟรีในส่วนของค่าจัดไฟแนนซ์ให้เหมือนเดิมนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับส่งรถให้ฟรีด้วยใช่ครับ
ย้ำว่าทุกคันนะส่งฟรีให้ทั่วประเทศนะคะ
ใช่ครับ
ชอบถูกใจคันไหนทักหาพี่ไอซ์ได้เลย พี่ตั้มได้เลยฟ้าได้เลยนะคะ
ครับผม
พวกเรายินดีให้คำปรึกษานะคะ
ครับ
โอเค วันนี้อาจจะมากันประมาณนี้นะคะ
อ่าได้เลยครับ
พี่ตั้มคะเดี๋ยวยังไงพบกับคลิปรีวิวหน้านะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
คลิปหน้าใช่ครับ ได้ครับ สวัสดีครับ